สัปดาห์นี้ตลาดคริปโตกลับมาร้อนแรงอีกครั้งนะครับ แต่เรื่องที่ทุกคนพูดถึงกันเนี่ยอาจไม่ใช่เรื่องที่น่าสนใจที่สุดก็ได้ เรามาเจาะลึกกันดีกว่าครับว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
นี่เลยครับ ตัวเลขที่กลายเป็นพาดหัวข่าวเมื่อวันพุธ bitcoin พุ่งทะลุแนวต้านสำคัญเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ก็เรียกเสียงฮือฮาไปทั่วทั้งวงการเลยทีเดียว
คือการเคลื่อนไหวครั้งนี้มันไม่ใช่แค่ตัวเลขสวยๆนะครับ แต่มันส่งผลกระทบลูกโซ่ไปถึงคนในตลาดเยอะมาก
แต่คำถามก็คือ นี่ใช่เรื่องที่ใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้นจริงๆหรอ เพราะถ้าเรามองให้ลึกลงมาอีกนิด จะเจอเรื่องที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นซ่อนอยู่ครับ
ในขณะที่พี่ใหญ่อย่าง bitcoin ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าบรรดาเหรียญรองๆ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ altcoin เนี่ยสิครับ โอ้โห พุ่งกันแบบไม่เกรงใจใครเลย เรียกได้ว่าแย่งซีนไปเต็มๆ ดูภาพนี้สิครับ เห็นชัดเลยว่าการบวกขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ของ bitcoin เนี่ยกลายเป็นเรื่องเล็กไปถนัดตาเลยเมื่อเทียบกับ altcoin ตัวหลักๆ ที่บวกกันเป็นเลข สอง หลัก คือบวกกันที สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ ตัวที่นำทัพรอบนี้ก็มีทั้ง Dash โอ พี แล้วก็ ENA แถมยังมีมีมคอยที่เรารู้จักกันดีอย่าง Pepe กับ Bonk กลับมาวิ่งกันคึกคักอีกรอบด้วยนะ คือบางตัวนี่ทำสถิติพุ่งแรงที่สุดในรอบหลายปีเลยนะ โดยเฉพาะ Dash นี่ต้องพูดถึงเลยครับ เป็นเหรียญสาย Privacy ที่ทำสถิติพุ่งแรงที่สุดในวันเดียวนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันเหมือนเป็นสัญญาณบอกเลยว่า เฮ้ย ความเชื่อมั่นมันกำลังกลับมาแล้ว โดยเฉพาะในกลุ่มสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูง แล้วอะไรล่ะครับที่เป็นเหมือนเชื้อเพลิง ที่จุดให้ตลาดมันร้อนแรงขึ้นมาแบบยกแผงขนาดนี้
ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ ตอนนี้มันมีเรื่องเล่าหรือ narrative ที่ถูกพูดถึงหนาหูขึ้นเรื่อย ๆ ว่า Bitcoin เนี่ยกำลังกลายเป็นสินทรัพย์หลบภัยหรือ safe haven อารมณ์ก็จะคล้าย ๆ กับทองคำนั่นแหละครับ
แล้วพอมีข่าวความไม่สงบทางการเมือง ปัญหาเศรษฐกิจในอิหร่านในเวเนซุเอลา เรื่องนี้ก็ยิ่งถูกหยิบขึ้นมาพูดถึง มันเหมือนเป็นการตอกย้ำว่า พอโลกจริงวุ่นวาย ผู้คนก็เริ่มมองหาสินทรัพย์ทางเลือก เพื่อเก็บรักษามูลค่าของเงินเอาไว้ ซึ่ง bitcoin ก็เป็นหนึ่งในนั้น
แต่แน่นอนครับว่าพอราคาพุ่งแรงๆแบบนี้ มันก็ต้องมีทั้งคนที่ได้กำไรมหาศาลกับคนเจ็บหนัก เรามาดูกันดีกว่าว่าผลกระทบที่ตามมามันเป็นยังไงบ้าง
คนที่โดนเข้าไปเต็มๆเลยก็คือฝั่งที่แทงลงหรือที่เรียกว่า short นั่นแหละครับ คือคนที่เชื่อว่าราคามันจะร่วง งานนี้บอกได้คำเดียวว่าโดนลากกันระนาวเลย ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าเอาแค่ตลาด bitcoin ที่เดียวนะ Position Short โดนล้างพอร์ตไปคิดเป็นมูลค่าสูงถึง ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ แล้วถ้าเราดูภาพรวมทั้งตลาดฟิวเจอร์สคริปโตล่ะ ยอดรวมการล้างพอร์ตทั้งหมดในแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พุ่งทะลุไปถึง หกร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์ โอ้โห ตัวเลขมหาศาลจริง ๆ ครับ
ทีนี้คำถามที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดก็ตามมาครับ แล้วโมเมนตัมแบบนี้มันจะไปต่อได้อีกนานแค่ไหน หรือว่านี่คือสัญญาณเตือนว่าตลาดมันร้อนเกินไปแล้วหรือเปล่า
คือข้อมูลนะตอนนี้มันเหมือนหนังคนละม้วนเลยครับ มันมีทั้งสัญญาณที่ส่งเสียงเชียร์ว่าไปต่อได้ กับสัญญาณที่คอยกระซิบเตือนข้างหูว่าเฮ้ยระวังหน่อยนะ
อ่า ฝั่งที่มองว่าตลาดยังไปต่อได้เนี่ย ก็จะชี้ไปที่ Open Interest ที่เพิ่มขึ้น ซึ่งมันก็แปลง่ายๆว่ามีเงินใหม่ๆ ไหลเข้ามาในตลาดฟิวเจอร์ส แต่ฝั่งที่เตือนให้ระวังก็จะบอกว่า ดูตัวชี้วัดอย่าง อาร์ เอส ไอ สิ มันขึ้นไปสูงมากแล้วนะ แถมคนก็เริ่มแห่ไปซื้อ Put Options หรือสัญญาประกันความเสี่ยงขาลงกันมากขึ้น มันเหมือนกับว่าแม้ตลาดจะยังคึกคัก แต่ก็เริ่มมีคนมองหาทางหนีทีไล่กันแล้ว
แต่ตัวที่น่ากังวลที่สุดตอนนี้เลยก็คือค่า อาร์ เอส ไอ นี่แหละครับ ที่มันพุ่งเข้าไปในโซนซื้อมากเกินไปหรือ Overbought โดยเฉพาะในเหรียญใหญ่อย่าง bitcoin กับ Ethereum ซึ่งถ้าดูตามสถิติที่ผ่านมาเนี่ย มันมักจะเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้าว่า ราคาอาจจะวิ่งเร็วเกินไปหน่อยนะ อาจจะต้องมีการพักฐานหรือย่อตัวลงมาบ้างในไม่ช้า
สุดท้าย ในขณะที่ทุกสายตากำลังจับจ้องไปที่การเปิดตลาดฝั่งสหรัฐ คำถามใหญ่ที่ยังไม่มีใครตอบได้ก็คือ การพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงครั้งนี้ มันเป็นการสร้างฐานใหม่ที่แข็งแกร่งเพื่อเตรียมไปต่อ หรือมันเป็นแค่ภาพลวงตา เป็นแค่ยอดดอย ก่อนที่ทุกอย่างจะร่วงลงมากันแน่ เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยครับ